หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า แก้ก้าวร้าวด้วยบ่อพางนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปประลองหมากรุกไทยจับคู่มาเจอกับ ท่าน SD Mark นะครับ เปิดด้วยม้าโยงขวานะครับ ขุนวังในนะครับ เรตติ้งก็ 1,276 คะแนนนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วย ม้าโยงขวาโคนเทียมเม็ดนะครับ แบบนี้ก็ชิงจังหวะก่อนนะครับ จริงๆเราต้องโจมตีทีหลังนะครับ แต่ว่าเราไม่ขึ้นขุนนะครับ เพื่อชิงจังหวะคู่ต่อสู้แปรขบวนด้วยโคนก้าวร้าวนะครับ โคนก้าวร้าวแบบนี้ก็กินตัดเข้าไปก่อนเลยดีไหม ทำลายฮวงจุ้ยนะครับ กินตัดเข้าไปครับ กินตัดเข้าไปอีกนะครับ คู่ต่อสู้กินมากินปั๊บเข้าไปอีก มีตำแหน่งรุกกินโคนของเรานะครับ ให้เราว้าวุ่นนะครับ เราก็เก็บขุนขึ้นไปเรียบๆนะครับ ปล่อยให้คู่ต่อสู้เป็นฝ่ายโจมตีบ้างนะครับ ก็ยกขุนขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้แปรขบวนด้วยโคนก้าวร้าวแล้วปักเบี้ยเข้ามาก็กิน ปักเข้าไปโคนกินขึ้นมา เราไม่ต้องหนีนะครับ เราก็ปักโคนขึ้นไปเลยยืนแท่นครับมนโทนั่งแท่นครับ ไปครับ ไปครับโคนไปครับมนโทนั่งแท่นถ้าเขากินม้าเราก็ไม่มีปัญหาครับแลกกันไปครับอ้าวแบบนี้ก็ถอยม้ากลับมาจับกินโคนครับ ถ้าเขากินเบี้ยเราจะยกขึ้นไปจับกินเบี้ยคืนนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งจับกินเบี้ย2ตัวนะครับ โคนของสีขาวเริ่มถลำไปแล้วนะครับ ก็เป็นการแก้แบบใหม่นะครับ สไตล์ไก่เก้าฟ้าครับอ้าวไงมาเงี้ยไปครับ ปักเข้าไป1ดอกลูกคาดกินเรือครับคู่ต่อสู้ยอมแพ้ขอแก้อีกเกมไปครับนะครับ เปิดเข้าไปเหมือนเดิมครับนะครับ เบี้ยคู่ขึ้นมาก็จังหวะนี้ก็เอาไงดี เอารูปเดิมไหมอ่ะมาโยกขวาไปครับ มากับม้าไปครับ จังหวะนี้ก็ยกม้าขึ้นไปเหมือนกันครับ เบี้ยชอช้างดีไหมหรือว่าเม็ดก่อน เม็ดก่อนแล้วกันนะครับเม็ดขึ้นไปคู่ต่อสู้เสริมโคนก็เสริมเม็ดขึ้นไป จังหวะนี้เบี้ยชอช้างครับ สกัดเบี้ยก่อนครับ คู่ต่อสู้ต้องการเล่นรูปเดิมนะครับก็ไปครับ เราก็จะให้แก้แบบรูปเดิมๆนะครับขึ้นไป มาโยงขวา บันลือโลกของอาจารย์เซียนป่องนะครับ ก็ไปครับเบี้ยบ่อพางเข้าไปอีกนะครับโคนก้าวร้าวมาเหมือนเดิมนะครับ มาเหมือนเดิมก็ไม่เป็นไรครับกินตัดเข้าไปทำลายฮวงจุ้ยเหมือนเดิมครับ มาดูซิว่าคู่ต่อสู้จะแก้แบบไหนนะครับ ก็ใช้ความคิดเห็นกันครับเพราะหมากหน้าเบี้ยนี่ไปหมดแล้วครับเก็บขุนขึ้นไป ที่มาเหมือนเดิมก็ไปต่อครับ ไปต่อก็โคนไปครับ คู่ต่อสู้ถอยนะ ถอยกลับมาเหมือนเดิมครับ คู่ต่อสู้คิดว่าพลาดในจังหวะนั้นนะครับอ๋อใช้เบี้ยผูกใช้เบี้ยผูกก็ไม่เป็นไรครับ เบี้ยผูกก็ กินเข้าไปครับ แล้วก็ ยกม้าไปจับกินเบี้ยนะครับ เบี้ยจุดอ่อนที่ตำแหน่งคอควายครับ นะครับเริ่มไม่เหมือนเดิมในจังหวะนี้นะครับ โคนก้าวร้าวหายไปแล้วนะครับ คู่ต่อสู้ถึงกับชะงักไปนิดนึงนะครับ ก็มาทำคลิปกันตอนเช้านะครับเช้าวันจันทร์นะครับ พอดีเจ้านายนัดสายๆนะครับก็เลยทำคลิปลงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสหายนักขกทุกท่านได้ดูกันก่อนครับขุนมาแบบนี้ เอาไง โคนเรา เดี๋ยวต้องหาวิธีหมุนโคนนะครับไปยืนอยู่หน้าขุนของเรานะครับแต่จังหวะนี้ต้องเคลียร์ทางด้านปีกขวาก่อนนะครับ ยกเรือไปจับกินเบี้ยไหม นะครับเบี้ยขอไข่นะครับเขาทิ่มเราก็จะเอาม้าไปรุกหนึ่งดอกครับแล้วก็บอกว่าเพื่อนกันนะครับ คู่ต่อสู้จะรุกก็จะแทงไล่ม้าหรือเปล่า เช้านี้ก็มาทานกาแฟกันนะครับ ระหว่างทานกาแฟก็ทำคลิปนะครับ เด็กๆนะครับ ก็ล้างจานมีเสียงล้างจานนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาไงครับหรือว่าจะนำเรือไปผูก ถ้านำเรือไปผูกเบี้ยเราก็สอนเรือครับนะครับเพื่อชิงครองเรือนะครับ โจมตีบ้านข้างนะครับข้างบ้านนะครับ คู่ต่อสู้นิ่งไปเลยนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็เป็นการชิงจังหวะนะครับ เปิดเบี้ยบ่อพรางนะครับ ที่โดยที่เรายังไม่ได้ขึ้นขุนนะครับ ก็สามารถ ทำให้ขบวนของ สีขาวนะครับ เสียไปนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้จะเดินหรือเปล่าเนี่ย มาแล้วครับ มาแบบนี้ก็ตัดสินใจนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นภาระของเรือนะครับ ก็เลยนำเบี้ยมาไล่ม้า ไล่ม้าไล่ม้าแล้วก็ลุกปักเข้าไปครับ หนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนกันนะครับ กลับไปที่เดิมครับก็ หมากอ่อนซ้อนเรือนะครับหมากอ่อนซ้อนเรือนะครับ คู่ต่อสู้กินเอาเบี้ยไหม เอาเบี้ยกินเขาหงายเราดัน เขากินเบี้ย ถ้าเรากดดันเขากินเบี้ยเราแน่ ไปครับ เอาเรือกินดีกว่านะครับ ถ้าปล่อยให้คู่ต่อสู้หงายมันจะทำให้ ยังไงไม่รู้นะครับ เหมือนเราต้องมานั่งตามแก้นะครับเบี้ยหงายนะครับ ไถโคนมาอยู่หน้าขุนจะช้าไปไหมเอาเรือไปกดก่อนดีกว่าครับนะครับ ถ้าก็ต่อโคนเราก็จะไหลขึ้นไปนะครับ ม้าเขากินไม่ได้นะครับไหลไปหน้าเม็ดเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่ก้าวฟ้าในการทำคลิปนะครับ คู่ต่อสู้หลบขุนไปนะครับ ตัวหมากที่ไม่ได้ใช้งานตอนนี้ก็คือโคนในตำแหน่ง งองูนะครับจำเป็นต้องถอยกลับมานะครับ ถอยกลับมาเพื่อหมุนนะครับหมุนมาใช้งานนะครับ คู่ต่อสู้จะต่อโคนกับเราไหมเนี่ย ถ้าต่อโคนก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าต่อกันไปครับถอยม้าไปแบบนี้ มีอะไรไหมไม่มีอะไรครับไปครับ ดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าโคนเราขึ้นไปอยู่หน้าขุนเมื่อไหร่นะครับ ก็จะระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับนำเม็ดขึ้นไปใช้งานนะครับตอนนี้เม็ดไม่ได้ใช้งาน ครับติดเบี้ยของคู่ต่อสู้อยู่นะครับ ตอนนี้เรือเราก็ยึดคลองเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับคู่ต่อสู้เดินไปเดินกลับเดินมานะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าจะทำอะไรเรือมาในตำแหน่งนี้ของสีขาวมีอะไรไหม จะดันขึ้นมาเหรอ ดันขึ้นมาก็ดันเบี้ยขึ้นไปก่อนครับนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปก่อนก็ดันโคนขึ้นมากิน 2-1 เลยไหม ไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ คู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อในตำแหน่งนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับตัดสินใจกินนะครับคู่ต่อสู้กินเราก็เป็นการดึงตัวใหญ่ของเราขึ้นไปนะครับ หมากค่อนข้างที่จะคุมพื้นที่ได้มากกว่านะครับแล้วก็เรือ ด้านขวามือก็ไปสกัดไว้นะครับ ทำให้เรือของสีขาวออกมาไม่ได้นะครับ คู่ต่อสู้ยกม้ามาในตำแหน่งนี้ไปไหนต่อได้ กันไม่ให้เราเอาเม็ดไปต่อหรอ เม็ดไปต่อไม่ได้อยู่แล้วครับ นะครับ ตำแหน่งนี้ก็ ไหลคนขึ้นไป ไหลคนขึ้นไปครับนะครับจับกินม้านะครับ คู่ต่อสู้เดินไถโคนมาแบบนี้มีแต้มไหม เหมือนจะมีแต้มนะครับ <coughs> กินม้าคนกินขึ้นมาจับม้าทางด้านขวานะครับขยับถอยเรือถอยหลังมาจับนะครับ ม้ามีปัญหาเรือมาผูกไม่ได้ครับถอยม้าเสียเม็ดนะครับ ในตำแหน่งนี้ครับก็เป็นแต้ม อีกแต้มหนึ่งนะครับจับกินเลยนะครับ ก็เป็นแต้มที่ได้เปรียบนะครับเราจะได้เปรียบเม็ดหนึ่งตัวนะครับ น่าจะชนะได้โดยไม่ยากนะครับอ้าวคู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ